น้องลิซ่าขึ้นแท่น Amazing Thailand Ambassador เตรียมโปรโมทการท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วครับ นี่คือการแต่งตั้ง Ambassador ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เหมาะสมที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ หลังจากมีการประกาศจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยคุณกลางฐาปนีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการทททว่าน้องลิซ่า
จะมาทำหน้าที่นะคะเป็นตัวแทนการท่องเที่ยวไทย
ว่าน้องลิซ่าลลิษามโนบาลเนี่ยมารับตำแหน่ง Amazing Thailand Ambassador เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อผลักดันและโปรโมทการท่องเที่ยวไทยประจำปี 2026 เราคนไทยก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยครับ เนื่องจากการท่องเที่ยวนะครับนับเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนสำคัญที่จะช่วยดึงเศรษฐกิจของประเทศให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง และน้องลิซ่าเองนะครับก็คอยสนับสนุนสินค้าของไทยอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นสวมชุดไทยใส่ชฎาในโซโล่แรก สวมผ้าซิ่นผ้าถุง หรือแม้แต่ใช้สินค้าแบรนด์ไทย รวมถึง casting บทสาวไทยในซีรีส์ White Lotus พร้อมโชว์ skill รำได้อย่างสวยงามเรียกได้ว่าน้องเนี่ยภูมิใจในความเป็นไทยมากๆเลยครับ งานนี้เราก็หวังเลยนะครับว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเมื่อได้น้องลิซ่ามาเป็น brand ambassador แล้วก็จะทำให้โปรโมทการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีแน่นอนเลยครับ สนใจคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามช่อง Dr.Brandname ไว้ได้เลย